ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนที่แก popular สุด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 เนี่ย
อืม
แล้วตอนที่แม้กระทั่งตอนการเคลื่อนไหวของคนเสื้อแดงเนี่ยแกเป็นตัวแทนของคนที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงนะ
อ่า
แกเป็นตัวแทนของคนในชนบทที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียงแกแล้วก็นโยบายประชานิยมหลายๆนโยบายเนี่ย
อืมอืมอืม
มันลงไปสู่คนในชนบท
อืม
อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแกเหมือนเป็นตัวแทนของคนที่ไม่มีสิทธิ์ไม่มีเสียง
อืม
แต่พอแกหักดีลตอนกับก้าวไกลแล้วคนมีความรู้สึกว่าแกหักดีลเพื่อ จะได้กลับบ้าน
อืม
เสร็จแล้วแกกลับบ้านมาอย่าง เป็นอภิสิทธิ์ชนอะ
อืมอืม
แล้วยิ่งตอนนี้คนจะรู้สึกแล้วว่ามันกลับมาที่ชาวบ้านชอบพูดกันอะลูกคนจนติดคุกลูกคนรวยไม่เคยติดคุก
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคุณทักษิณแทนที่จะเป็นตัวแทนของคนยากคนจนเนี่ย
อืม
คุณทักษิณกลายเป็นอภิสิทธิ์ชนเอง
อืม
ใช่
ในความรู้สึกของประชาชน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคุณอภิสิทธิ์ไอ้ คุณทักษิณเป็นอภิสิทธิ์ชนเนี่ยประชาชนก็เริ่มหมดศรัทธา
คุณ
อืม
อืม
มันลดลงไป
อืม
นะครับคุณทักษิณจะกอบกู้นั้นได้หรือไม่คุณทักษิณยังไม่จบหรอกอย่างอาจารย์ว่า
อืม
ครับ
นะแกยังมีความคิดความอ่านทางการเมืองอยู่แกจะมีบทบาทยังไงนั้นแกต้องไปกำหนดเองอยู่ในคุก1
อืม
ปีหรือ6 เดือนแล้วมาจองจำที่อื่น ผมเชื่อว่าแกคิดออก
อืม
นะฮะ เราไปแนะนำตอนนี้ก็คงไม่ฟังหรอก
อ่า
นะอีกปีหนึ่งค่อยมาคุยกัน
อืม
อืม
แต่ในลักษณะเดียวกันเนี่ยอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นอยู่ในใจประชาชน
ค่ะ
มันทำให้คนมีความรู้สึกว่า เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
อืม
อืม
นี่เราก็ศัตรูทางการเมืองก็ใส่อีก เนี่ยเห็นไหมเขาทำเพื่อตัวเองดีลเพื่อตัวเอง
อืม
อะไรไปกันใหญ่เลยมันก็ไหลลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะหมายความว่าศัตรูทางการเมืองของคุณทักษิณเนี่ยก็คง ยังมีอะไรต้องดำเนินการต่อใช่ไหมยังไม่หยุดใช่ไหมคะ
คือเอาจริงๆพี่ตาก็คือคนเคยเป็นมิตรเนี่ยคนเคยเข้าหาเคยคุยกันมาก่อน
อ่า อ่า
หลายคนที่ผัดหันหลังมาเนี่ย
อ่า
คือมาจากกับคุณทักษิณหรือเครือข่ายคนรายล้อมอ่ะคือพยายามจะสกรีนและสแกนคนบางบุคคลออกไปเพื่อเข้าหาหรือสร้างผลประโยชน์ให้กับตัวเองเนี่ย อันนี้ผมว่าคุณทักษิณต้องได้ทบทวนนะว่าเหลือมิตรแท้ๆในยามยากลำบากเนี่ยจริงๆเนี่ยเขามาเพราะอะไรเพราะอำนาจหรืออะไรหรือเพราะความหวังดีจริงๆเนี่ย เราก็มาเห็นบทเรียนต่างๆว่าเอาจริงๆนะหลายคนทำงานพีชีพเพื่อคุณทักษิณเอาคุณเนวินเงี้ย
คุณนาวินก็เคยเออ
สมัย โอ้ทำงานแบบสนองอะไรนโยบายทุกนโยบายตั้งแต่ตอนอยู่กับคุณสมัครเต็มที่แต่การมาหักหรือการไม่บอกกล่าวเล่าความว่าจะตัดสินใจยังไงหรือจะผลักดันเอาคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์มาแทนเนี่ย
ค่ะ อืม
ไอ้เงี้ยมันก็คือการไม่ไว้วางใจกัน
อืม อืม
ใช่ไหมครับหลายครั้งหลายครั้งคุณเฉลิมอยู่บำรุงใครจะคิดว่าจะมีวันนี้
จะมีวันนี้
คุณเสรีพิสุทธิ์เตมีเวท
ใช่ไหมครับ อ่า ใช่ไหมฮะ
เออ
เอาตั้งแต่เริ่มต้นเลยคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเมื่อก่อนกับคุณทักษิณเนี่ยเชียร์กันตั้งแต่แรก
อ่าใช่ เขาเชียร์นะใช่ใช่เชียร์มาใช่
แล้วก็ไปหักเขาตอนรายการที่
เมืองไทยรายสัปดาห์
เมืองไทยไร
เมืองไทยรายสัปดาห์
อืม
มันประวัติศาสตร์มันยาวแล้วมันก็เป็นบทเรียนของนักการเมืองรุ่นใหม่นะ
อืม
ผมเชื่อว่าจะมีนักการเมืองที่มีความแข็งแกร่งขึ้นมาในอนาคตอีกนะมันไม่ใช่คนสุดท้าย
ครับ